สวัสดีครับพบกับผมช่องภูผาพาลุยสวนนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม ทั้งผู้ติดตาม ใหม่และเก่านะครับ หรือว่าท่านผู้ชม ที่รับชมใหม่ก็ดีนะครับผม ตอนนี้อยู่สวนกล้วยนะครับผม สวนกล้วยหอมปทุมนะครับ จะเห็นได้ว่า เชื้อราเต็มไปหมดนะครับผม ทั้งใบไหม้และ เป็นใบด่างนะครับ เป็นใบด่าง เหลืองไหม้เลยนะครับผม ตอนนี้ก็ได้ทำการ ฉีดยาพ่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เป็นยากันเชื้อรานะครับ ยากันเชื้อรานะครับผม หาซื้อตาม ทางช่องออนไลน์ทาง Lazada ก็มีขายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะครับผม ใช้ได้หมดนะครับ เพราะว่ายากันเชื้อรา เป็น เป็นที่ต้องการ ชาวสวนเลยนะครับผม ที่ ใช้คู่กับ ต้นพืชต้น ต้นกล้วยอะไรต่างๆนี่แหละครับผม คือว่าใช้ได้หมดเลยนะครับผม สำหรับยากันเชื้อรานะครับ ตอนนี้กล้วยกำลังเริ่มออกแล้วนะครับผม เริ่มออกปีแล้วนะครับ เครือนี้ก็ ตกเครือเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อายุ อายุตอนตกเครือก็ก็ประมาณ สองอาทิตย์ได้นะครับ เฉพาะเครือนี้นะครับผม เพราะว่าออกก่อนเพื่อนเลยนะครับ จะเห็นได้ว่า เชื้อราเต็มไปหมดนะครับ เฉพาะแปลงนี้นะครับ แปลงข้างหน้าเป็นแปลงปลูกใหม่นะครับผม แปลงปลูกใหม่ทยอย ตัดตอนะครับผม ตัดหนอนะครับ หลังจากที่หนอ แตกรากติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็จะเห็น ว่าเป็นหนอ หนอชำเบี้ยนะครับ เป็นหน่อพ่อชำนะครับผม ตรงหน้านี้ครับ ที่เป็นต้น ที่เป็นต้นแบบนี้คือขุดมา ปลูกนะครับผม ขุดมาปลูกก็จะ ทำการตัดเลยนะครับผม เพราะว่าต้นนี้ อายุ อายุได้ประมาณ เกือบหนึ่งเกือบหนึ่งเดือนได้นะครับผม ผมก็จะทำการตัด ประมาณนี้นะครับผม จากพื้นดิน ขึ้นมาประมาณ ให้ได้ประมาณ เกือบคืบนะครับผม
ความกลางเป็นจิตใจจะไปหรือว่าจะไปโกที่ก็ยกมือบอกมาเลยก็ได้นะครับ
นี่ครับ แต่ผมก็จะทำการตัด ตรงบริเวณนี้ครับ
งานเฮาก็ดีนะครับ
เพื่อจะให้รับแสงแดดตอนเช้านะครับผม นี่ครับ โอ้ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขอวาง แป๊บนึงนะครับ พอดีไม่มี อ่านี่ครับ นี่ครับ ผมก็จะทำการตัดแบบนี้นะครับ เหยียบ เหยียบลงนิดนึงนะครับ เพื่อเป็นการไม่ให้ หนอขยับได้นะครับผม เพราะว่าแตกรากออกมา แตกรากออกมาไอ้รากมันจะ เอ่อ รากมันจะไม่ติดดินนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับเหยียบให้แน่น นี่ถือว่าแน่นแล้วนะครับ นี่นะครับผม ทำการตัดเฉียง ให้ได้สี่ประ อ่าให้ได้ประมาณ สี่สิบห้าองศานะครับผม ให้รับแสงแดดตอนเช้านะครับผม เพราะว่าตะวันออก ออกช่วงนี้นะครับ ออก ทางนี้นะครับผมตะวันออก ให้ได้รับแสงแดดตอนเช้า สวนผมก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับ หรือว่าท่านผู้ชมจะปรึกษา ทางด้านช่องภูผาพาลุยสวนก็ได้นะครับ เผื่อท่านผู้ไอ้ท่านผู้ชม สนใจอยากจะปลูกกล้วยนะครับ หรือว่าเป็นมือใหม่มือเก่าก็ดีนะครับผม ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม จะเห็นได้ว่า หญ้าก็ขึ้นมาเต็มไปหมดนะครับผม เพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ช่วงหน้าฝน ตอนนี้เป็นช่วงเดือน กรกฎานะครับผม ช่วงเดือนกรกฎานะครับ กรกฎาคม แปลงใหญ่นะครับผม คาดว่าปลูกประมาณ สามพัน ต้นนะครับ รวมกับแปลงข้างบนนี้นะครับผม สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับท่านผู้ชมครับ ผมก็พาท่านผู้ชมเดินดูรอบๆสวนนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะครับ ที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมนะครับ ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับผม สวัสดีครับผม